ด็อกเตอร์ ณพิตาพุทธรักษาครับ ท่านที่สามคุณสุภมาศมาศสิริครับ ท่านที่สี่อาจารย์ภัทรมนศักดิ์ชุสอนนะครับ ท่านที่ห้าคุณจิ ภัทรา อรุณสิริศักดิ์นะครับ เดี๋ยว
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรแล้ว ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโส ยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุ ทีฆายุโก ภวสัพพิติโย วิวัช ตุสัพพะโร โควินัสตุมาเตภวัต ตรายโยสุขีท ฆายุโกภวสัพ วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส มาเตภวัตวันตรายโยสุขีที ยุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒ ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเว นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัต ธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอา เวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุ เวนะปิตกาสยานุภาเวนะจินสาวกา เวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพ เตอันตรายาสัพเพเตอุปัตตวา เพเตตุนิมิตตาสัพเพเตอวัต ราวินาสันตุอายุวัตโกธนวัต สิริวัตโกยสวัตโกพลวัต วันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพ พยาเวลาโสกาสตุจุปัตตวาอเนกาอัน ยาปิวินาสันตุจเตจะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขัง สิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจะยสวาสตว สาจะอายุวจะเชียวสิทธิภวัน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา พระพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวัน พมังคลังราคันตุสัพพเทว ตาสัพพธัม นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ วตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภ วันตุเต กราบพระอรหังสัมมาพร้อมกัน